ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จและยังเป็นดาวสินทรัพย์หลักทรัพย์ของชาวลัคนาราศีมังกรนั้น นับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดของคุณ จึงเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่า โชคลาภจะพุ่งเข้าใส่ตัว ส่งผลให้ชาวมังกรทั้งหลาย จะมีโชคดี จะมีโชคช่วยหรือมักจะมีโชคแบบฟลุกๆ เข้ามาให้คุณได้รับจับต้องมากขึ้นนะคะ ส่วนดาวพุธดาวเจ้าเรือนอรินั้น จะโคจรย้ายออกจากเรือนการเงินของคุณ ในช่วงก่อนวันสงกรานต์ ส่งผลให้เจ้าชะตานะคะ จะหาเงินได้ง่าย จะหาเงินได้เยอะ จะมีเงินทองสภาพคล่องที่ลื่นไหล หรือเงินทองก้อนใดที่คุณรออยู่นั้น ก็มีโอกาสจะได้รับดั่งที่หวัง เมษายนนี้เจ้าชะตาจะเริ่มเห็นโอกาส เห็นช่องทางในการสร้างเงินสร้างทรัพย์สินให้มีความมั่นคง ส่วนดาวดวงอื่นๆที่กำลังโคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้น จะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกร คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือน มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาว เช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะ ช่องเลขมงคล และคลิปนี้จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร และหากท่านใดนะคะ ที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีมังกร รับฟังคำพยากรณ์ได้นะคะ และสำหรับชาแนลของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา จากนั้นก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ เอาละค่ะ สำหรับชีวิตโดยทั่วๆไปนะคะ ของชาวลัคนามังกรราศีมังกร เมษายนนี้เนาะก่อนอื่นนั้นค่ะ แม่หมอก็จะต้องบอกกับคุณนะว่าชีวิตของคุณจะไม่ได้ราบรื่นสมบูรณ์แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เรียกว่าจะมีจุดที่ดีบ้างเสียบ้าง แต่ว่าโดยภาพใหญ่แล้วจะมีส่วนที่ดีมากกว่าส่วนที่ร้ายนะคะ เพราะตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปค่ะ ดาวอังคารกำลังจะยกออกจากภพอริที่หมายถึงอุปสรรคและปัญหา ส่งผลให้ใครนะคะที่ก่อนหน้านี้คุณประสบปัญหาเกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือว่ามีเหตุให้คุณจะต้องทะเลาะเบาะแว้งผิดใจ มีปากเสียงกับเครือญาติ เมื่อดาวอังคารยกออกจากราศีมิถุนนั้น ก็จะส่งผลให้บรรยากาศภายในบ้านเรือนจะสงบร่มเย็นมากขึ้น ปัญหาในครอบครัวก็จะมีน้อยลงไป และดาวอังคารนั้นนะคะยังทำหน้าที่เป็นดาวโชคลาภเป็นดาวความสำเร็จของชาวมังกรนะคะ เมื่อย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิด ก็ย่อมจะนำพาลาภผลมาสู่ตัว ถือว่าตลอดเดือนเมษายนนี้ ชาวมังกรจะเป็นลัคนาราศีที่จะมีโชคดี มีโชคช่วย จะมีลาภมีผลเข้ามาให้คุณได้รับบ่อยมากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนดาวพุธดาวเจ้าเรือนอริเดิมนั้น ก็จะโคจรอยู่ในเรือนการเงินของคุณในช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ ก็ส่งผลให้ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเนาะตั้งแต่ที่แม่หมอลงคลิปนี้ ไปจนถึงต้นเดือนเมษายนนั้น จะยังมีมากจะยังมีเยอะนะคะ หลายคนก็อาจจะเกิดปัญหาทางการเงิน หรือจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเหนื่อยกว่าปกติ ถึงจะมีเงินมีผลประโยชน์เข้ามา แต่ว่าในที่สุดแล้วค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ดาวพุธก็จะยกออกจากราศีกุม ทำให้ปัญหาทางการเงินที่คุณมีมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมนั้นจะคลี่คลายได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพุธที่โคจรเข้าสู่ราศีมีนนั้น ก็จะเข้าไปปะทะกับดาวพระราหูนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณมีข้อติดขัดเล็กๆน้อยๆอยู่บ้าง แต่ว่าในข้อดีก็คือดาวพุธเขาจะโคจรอ่อนกำลังค่ะ ก็ทำให้ปัญหาที่มีเข้ามาจากนี้ไป จะน้อยกว่าในช่วงต้นเดือนเมษาเพียงแต่ชาวมังกรเองก็จะต้องระมัดระวังนะคะ เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนี่แหละจะพาให้คุณเสียเงิน เอาล่ะ ถ้าหากเป็นไปได้ชาวมังกรจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงหรือจะต้องปฏิเสธ คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือทางการเงินกับคุณนะคะ คือถ้าหากเป็นเงินเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไร คิดซะว่าเป็นน้ำใจของเรา แต่ถ้าหากมันเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ หมายรวมไปถึงการค้ำประกันการเซ็นสัญญาใดๆ ชาวมังกรจะต้องใจแข็งจะต้องปฏิเสธให้เป็น เพราะมีแววว่าคุณจะซวยหรือว่าเกิดปัญหาตามมาได้ในภายหลังค่ะ สิบสี่ เมษายน ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีเมษ ดาวอาทิตย์จะมีมาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะ ในด้านที่ดีก็แปลว่าชาวมังกร คุณมีโอกาสมีเกณฑ์ จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เอาล่ะบางท่านอาจจะได้บ้านได้รถคันใหม่ หรือมีเกณฑ์จะได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย แต่ว่าความหมายในด้านร้ายก็มีนะคะ เนื่องเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นั่นก็แปลว่าตั้งแต่กลางเดือนเมษาไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนั้น เอาล่ะชาวมังกรคะ คุณมีเกณฑ์จะสูญเสียนะคะ ญาติพี่น้องหรือว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียง บางครั้งบางทีญาติมิตรคนใกล้ชิดจะป่วยจะไม่สบาย และในอีกความหมายก็แปลว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่ารถราที่คุณใช้งานอยู่จะพังจะเสียหาย และตรงนี้ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งกังวลใจนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องเจอกับสิ่งร้ายๆเท่านั้น บางท่านก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่เรียกว่าบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ในช่วงเดือนเมษายน อากาศจะร้อนมากๆเท่านั้นเองก็ได้เนื่องเพราะว่าดาวอาทิตย์เนาะในช่วงสงกรานต์ไปแล้ว เขาจะมีกำลังค่อนข้างสูงนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ แม่หมอมองว่าจะมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นกับคุณมากกว่าสิ่งที่เสียหาย และบรรดาดวงดาวที่ไปชุมนุมรวมตัวกันในภพสหัชชะนั้นก็แปลว่าบรรยากาศรอบตัวของชาวมังกร จะมีความคึกคักสนุกสนานนะคะ เรียกว่าคุณจะได้อยู่ท่ามกลางผู้คนหมู่มาก จะมีผู้คนไปมาหาสู่อยู่ไม่ขาด การเงินการหารายได้ก็ยังไม่น่ากังวล และชาวมังกรในช่วงเมษายนนี้ เรียกว่าคุณก็ยังมีเกณฑ์จะพบประสบกับความโชคดี จะมีลาภผลพุ่งใส่ตัวกันอีกด้วยนะคะ ในด้านการงาน ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวมังกรตลอดเดือนเมษายนนี้ปรากฏว่าดาวศุกร์จะโคจรถอยหลังนะคะ เอาล่ะต้องบอกเลยว่าความก้าวหน้าในงานของคุณอาจจะมีน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่สำเร็จนะคะ เพียงแต่ว่าเมษายนด้วยความที่เป็นช่วงเทศกาลช่วงวันหยุดยาวนะคะ ก็อาจจะทำให้คนที่เราไปดีลงานไปคุยงานด้วย เขาก็จะหยุดงานลางานนะคะ จนทำให้งานที่เราทำจะไม่ค่อยประติดประต่อนะคะ จะทำทำหยุดหยุดไปตามสถานการณ์แวดล้อมที่ต้องเจอก็ได้ และก็ในข้อดีก็คือเมษายนนะคะ ชาวมังกรถือว่าจะไม่ค่อยเครียดกับการทำงานสักเท่าไหร่นะคะ หลายท่านก็กำลังนับถอยหลังเนาะตั้งตารอวันหยุดยาวมากกว่าที่จะทุ่มเทจริงจัง ยกเว้นในท่านที่จะต้องเคลียร์งานให้แล้วเสร็จให้จบก่อนที่จะถึงวันสงกรานต์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยบ้างเนาะในช่วง สิบ วันแรกของเดือนเมษายน ส่วนท่านที่ค้าขายตามแหล่งท่องเที่ยวค้าขายในช่วงเทศกาลก็ถือว่าคุณจะค้าขายดี จะทำยอดการค้าได้ตามเป้าหมาย รวมไปถึงท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบริการความบันเทิงต่างๆ สงกรานต์นี้เรียกว่าคุณจะได้กอบโกยรายได้กันอย่างเต็มที่นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภสำหรับมุมมองของแม่หมอก็มองว่าชาวมังกรยังเป็นราศีที่ดวงดีมีโชคนะคะ เนื่องเพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะได้โคจรย้ายมาเล็งลัคนาเกิดของคุณ เพียงแต่ในช่วงที่แม่หมอลงคลิปนี้นะคะ คือปลายมีนาคมนั้น ปรากฏว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนอริ จะโคจรผิดปกติในเรือนการเงินของชาวมังกรค่ะและดาวพุธเองก็เป็นดาวคู่ศัตรูของดาวพระราหู เอาล่ะก็อาจจะส่งผลให้ตัวคุณจะมีข้อติดขัดบางประการเข้ามานะคะ เช่นเงินทองที่มีคนตกปากรับคำเอาไว้ พอถึงเวลาก็ไม่ทำตามข้อตกลง ทำให้เงินทองผลประโยชน์ที่เราควรจะได้อาจจะมาช้าหรือว่าได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น บางท่านนั้นก็มักจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้วค่ะดาวพุธจะย้ายราศีในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึงตอนนั้นก็แปลว่าปัญหาทางการเงินจะคลี่คลาย จะมีเงินเข้ามาให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยทันเวลาในช่วงสงกรานต์นะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นก็อย่างที่บอกค่ะว่าชาวมังกร คุณจะมีโชคดีมีโชคช่วย มีโชคแบบฟลุกฟลุกเลขบ้านเลขรถจะเป็นเลขนำโชคของคุณในระยะนี้ เอาล่ะบางคนนะคะ ก็แปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนด้านการเงินจากครอบครัว บางท่านก็จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่ หรือจะมีดอกมีผลจากการลงทุนและหลายคนที่ขยันขันแข็งนั้นก็เรียกว่าคุณจะทำมาค้าขายดีเป็นประวัติการณ์กันเลยนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ด้วยมาตรฐานที่โดดเด่นของดาวศุกร์ค่ะก็ยังจะส่งผลให้ชาวมังกรคุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์อย่างต่อเนื่องนะคะเรียกว่าก็จะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาจีบค่อนข้างเยอะค่ะในช่วงนี้คนที่ยังโสดก็จะเป็นที่หมายปองนะคะเนื่องเพราะดูหล่อดูสวยในสายตาของผู้คนและตัวคุณก็มีเกณฑ์จะได้เจอกับความรักแบบฉับพลันทันใด ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว อันนี้ก็กลายเป็นว่าเราจะไปถูกใจคนอื่น และถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเรามีคู่เป็นตัวเป็นตน ก็ยังจะเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะ จนคนรักคู่ครอง จะหึงจะหวงคุณอย่างหนักนะคะ และถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้คิดอะไร แฟนก็มักจะแสดงท่าทางอาการ จนคุณรู้สึกอึดอัดก็ได้ ส่วนคู่ที่ความรักความสัมพันธ์ดีนะคะ เมษายนก็จะได้ออกทริปเดินทางไกล จะได้ท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ตลอดเดือนเมษายนนี้ค่ะชาวมังกร คุณจะต้องระมัดระวังภัยที่มาจากความร้อนกันให้ดีนะคะ โดยเฉพาะท่านที่อยู่อาศัยในบ้านเรือนเก่าๆนะคะ ขอให้ระวังไฟจะช็อตหรือว่าไฟฟ้าจะลัดวงจรก็ได้ ส่วนใครที่จะต้องเดินทางนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นอกจากจะต้องระวังเนาะในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของการเดินทางแล้วก่อนที่คุณจะออกจากบ้านนะคะ จะต้องปิดแก๊ส เช็คให้ละเอียดดูให้ดีนะคะ ว่าได้ดึงปลั๊กดึงสายไฟ ดับธูปดับเทียนให้เรียบร้อยก่อน ที่จะออกเดินทางกันนะคะ ในส่วนวันที่อารมณ์แย่ทำอะไรก็ดูผิดจังหวะไปซะหมด จะได้แก่วันที่ สาม สี่ ห้า แปด เก้า สิบแปดและวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ หกถ้วย อัศวินคทา และ แปด เหรียญ ก็สำหรับไพ่ใบแรกของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นไพ่หกถ้วยนะคะซึ่งแม่หมอมองว่าเป็นไพ่ที่มีความหมายในด้านดีในด้านบวก แปลว่าคุณมักจะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนรอบข้างอยู่เสมอ หรือก็จะเป็นตัวเรานี่ล่ะค่ะที่มักจะเมตตาสงสารนะคะ เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้บางครั้งบางคราวก็หมายถึงมิตรภาพนะคะ หมายถึงการที่คุณจะได้รับของขวัญของฝากนะคะ จากผู้คนที่เข้ามาเยี่ยมเยือนนะคะและก็หลายคนนะคะ ก็จะได้ไปพบปะพบเจอกับคนเก่าๆ หรือว่าคนในอดีตนะคะ จะปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงนี้ และก็ไพ่อัศวินคทาเนาะไพ่ใบต่อมานั้นก็หมายถึงการบุกตะลุยการต่อสู้เพื่อที่จะได้ในสิ่งที่อยากได้อยากมีนะคะ เอาล่ะถ้าเราพูดถึงภาระการงานก็แปลว่าช่วงนี้จะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณต้องทำค่อนข้างเยอะนะคะเรียกว่าเจ้าชะตาก็จะต้องทุ่มเทพลังงานเนาะในการแก้ไขปัญหา ในการที่จะต้องทำนั่นทำนี่อยู่หลายอย่าง เอาล่ะบางคนอาจจะต้องอดทนนะคะ ขับรถฝ่าอากาศร้อนๆอยู่บ่อยๆในช่วงเดือนเมษาก็ได้ อย่างไรก็ตาม อัศวินถือคทานั้นก็ยังสื่อถึงความอดทน ความไม่ยอมแพ้ของเจ้าชะตานั่นเองนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายของชาวมังกรนะคะ ประจำเดือนนี้จะเป็นไพ่แปดเหรียญค่ะ จึงนับว่าสิ่งที่คุณอดทน สิ่งที่คุณทุ่มเทมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ ก็จะได้รับดอกรับผล จะได้รับค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อนะคะ ถือว่าจะเป็นช่วงที่การเงินดีนะคะ คุณจะได้เงินจากความสามารถ ได้เงินจากการมานะพยายามนะคะ หรือจะเป็นโอกาสที่คุณกำลังจะได้สร้างรายได้นะคะ หยิบจับคิดทำสิ่งไหน ก็จะได้เงินได้ทองกลับมา เรียกว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณมุ่งหวังนะคะ กำลังจะได้อย่างที่ตั้งใจ เหนื่อยบ้าง ร้อนบ้างนะคะ แต่ในที่สุดชาวมังกรจะมีเงินมีรายได้ มีผลตอบแทนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะ เอาล่ะยังไงแม่หมอรบกวนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าอาจจะช่วยเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้นะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks นะคะ หรือก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องของเรานะคะ เพื่อเป็นการเลี้ยงกาแฟแม่หมอก็ได้นะคะ เอาล่ะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ